Last night I had a dream about you and I, about you and I.
เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับอยู่กับผมอดข้าวเพื่อเกมอีกแล้วนะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมจะมาสอนทุกคนนะครับไต่ rank เนาะก็มีน้องๆคอมเมนต์เยอะมากๆเลยนะครับว่าพี่สอนไต่ rank หน่อยแต่ว่าไม่เอานอกวงนะครับ เพราะว่าผมทำคลิปสอนไต่ rank นอกวงเยอะเลยครับเขาเรียกว่าให้ผมอ่ะสอนไต่ rank หน่อยคือเป็นคอมเมนต์ที่เยอะแล้วทุกคนแบบสอนไต่ rank อะไรอย่างนี้นะครับ skill ที่ผมเอาไปนะครับก็จะมี skill ของเอล็อกนะครับแล้วก็ไฮยาโตะแล้วก็จะมี skill ของโจเซฟอันสุดท้ายเป็น skill ของเคลลี่นะครับเอาไว้วิ่งเร็วเนาะโอเคนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนไต่ rank ให้ละกันเนาะด่านที่ผมจะมาสอนไต่นะครับขึ้นอยู่กับที่ว่าเขาจะสุ่มให้นะครับอ่าอันนี้ rank ผมก็อยู่ประมาณ สามพันสองร้อย เนาะโอเคนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปอยู่เข้าไปดูกันในเกมเลยนะครับโอเคนะครับตอนนี้ก็ได้เข้ามาอยู่กันในเกมแล้วก็ถ้าอ่าสมมุติว่าอ่าเขาสุ่มได้ด่านไหนผมก็จะอ่าสอนด่านนั้นก่อนนะครับก็คืออันนี้เขาสุ่มได้ด่านของอ่าด่านชละบาปก่อนนะเดี๋ยวผมจะมาสอนด่านทะเลทรายแล้วก็อ่าเกาะสวรรค์อีกทีหนึ่งนะครับผมโอเคนะครับอ่าเมืองที่ผมจะเลือกเล่นนะครับผมจะเลือกโดดไปทางบริเวณอ่าอ่ามันไม่มีเมืองอ่ะทุกคนมันอยู่ระหว่างอ่าทางแยกนะครับอ่าเส้นทางที่ว่าไปทางแยกเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกโดดแล้วก็วนอ้อมฟาร์มไปทางแยกแล้วก็อ้อมเข้ามาในวงนะครับโอเคเดี๋ยวมันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกโดดมากกว่านะเพราะว่าเครื่องบินแต่ละทางมันไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็เราลงตรงไหนมันก็มีคนทุกที่เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวอ่าผมจะเลือกโดดตรงนี้ละกันโอเคถ้าเราโดดไปแล้วนะครับยังไงอ่ะมันก็มีคนทุกที่อยู่แล้วเราพยายามอย่าโดดแล้วเราเราอย่าหันหลังกลับนะถ้าเราโดดตรงไหนเราก็คือต้องลงตรงนั้นเลยนะครับโอเคนะครับเพราะว่าโซโล่มันมีคนทุกที่อยู่แล้วทุกคนเราอย่าไปกลัวนะครับอีกอย่างหนึ่งการที่เราโดดอย่างเงี้ยมันจะเป็นการข่มศัตรูด้วยนะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราโดดไปแล้วเราคิดว่าเฮ้ยแม่งมีคนว่ากลัวอะไรเงี้ยหันหลังกลับอย่างงี้นะครับมันจะทำให้เราไม่มีของมันจะทำให้เราแบบว่าไม่มีที่ฟาร์มแล้วก็ไม่มีของเลยนะกลับกลายเป็นว่าเราลงไปเจอคนตลอดแล้วก็ไม่มีที่ฟาร์มไม่มีของเลยถ้าเราจะลงก็ลงให้สุดเลยนะครับผมอ่าแล้วก็ฟาร์มไปเลยเหมือนจะมีคนอยู่บริเวณข้างหน้าผมตัวหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะฟาร์มอ่าดันกลับไปข้างหลังแล้วกันนะครับผมโอเคเสียงผมก็อาจจะแปลกๆหน่อยนะทุกคนพอดีว่าเพิ่งตื่นแล้วก็มาทำคลิปเลยโอเคเดี๋ยวผมจะฟาร์มแบบใจเย็นๆนะครับผมไม่ต้องรีบฟาร์มไปเรื่อยๆโอเคเพราะว่าคนมันลงข้างหน้าแล้วนะข้างหลังเหมือนจะไม่มีนะครับเหมือนเขาจะไปตรงเกาะกลางน้ำเลยโอเคมาประมาณนี้โอเคเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเล่นแบบยังไงให้ safe ยังไงให้ขึ้น rank ละกันเนาะโอเคนะครับมาแล้วก็วิธีการเดินเกมแบบว่าไม่เล่นนอกวงแบบที่ว่าผมทำนะแล้วผมก็จะออกแบบแนวบู๊บู๊หน่อยนะครับวันนี้ผมจะไม่ไม่เชิงแบบว่าแคมป์หน่อยนะเพราะว่าน้องเขาบอกว่าพี่ทำไมพี่ไม่ไม่บู๊เล่นบู๊ไม่เล่นแคมป์เลยคือที่ผมไม่เล่นบู๊เล่นแคมป์อ่ะผมอยากให้ทุกคนแบบ แบบยังไงอะผมอยากสอนแบบว่าให้ทุกคนแบบว่าเข้าใจแบบว่าเข้าใจแบบว่าเออแบบอย่างเงี้ยไม่ควรเข้านะไม่ควรบูนะแบบว่าเออเราควร save แต้มไว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอยากสอนแบบสไตล์อย่างเงี้ยแบบว่าขึ้น rank ชัวร์ๆอะไรประมาณเนี้ยผมก็เลยไม่ได้บูให้ดูนะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นแบบกึ่งบูด้วยสอนเดินเกมด้วยนะครับผมอ่าโอเคนะครับเขาอยู่ประมาณข้างล่างเขาน่าจะฟาร์มไปข้างล่างนะครับเดี๋ยวเราขึ้นฟาร์มไปบนเขาเลยเพราะว่าบนเขามุมมองมันสูงอยู่แล้วการที่เราเล่นโซโล่อะถ้าเรามี ice wall ไม่ต้องกลัวหรอกถ้าเราคิดว่าเราตั้งทันอยู่แล้วอะโอเคนะครับมาเดี๋ยวผมจะฟาร์มบริเวณตรงหินข้างหน้าผมแล้วกันเพราะว่ามีเหมือนจะมีของอยู่นะเหมือนจะยังไม่มีคนฟาร์มนะครับโอเคฟาร์มไปเรื่อยๆนะทุกคนเล่นโซโล่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องกลัวนะครับเล่นโซโล่เล่นเล่นโซโล่นี่เป็นอะไรที่เล่นง่ายสุดแล้วทุกคนแต่ว่าโอกาสพลาดมันก็เยอะแต่โอกาสบวกแต้มมันก็เยอะนะครับขอแค่ติด top สิบก็บวกแล้วผมว่าโซโล่มันเล่นง่ายแต่ว่าเสียอย่างเดียวคือถ้าพลาดก็พลาดเลยไม่มีใครแบก rank ให้อะไรอย่างนี้นะครับโอเคเราต้องเล่นแบบใจเย็นๆแล้วก็ safe safe หน่อยนะอ่ะเดี๋ยวผมจะมาบอกแล้วกันนะว่าเล่นยังไงเดี๋ยวไปเรื่อยๆก่อนรอเจอคนก่อนทุกคนโอเคมาฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วก็ผมจะไม่ตัดออกสักช็อตเลยนะครับเดี๋ยวกลัวทุกคนงงเนาะโอเคมาเดี๋ยวเราจะฟาร์มดันไปบริเวณเขาข้างหน้านะโอเคมาเรื่อยๆเลยทุกคนโอเคนะครับแล้วก็เราพยายามดูข้างล่างไว้นะเพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่ลงต้นเกมใช่ไหมมันมีคนลงแถวนี้อีกอ่าอีกคนนึงนะครับข้างๆเราเนาะโอเคมาอ่าเหมือนเขาจะฟาร์มไปแล้วก็น่าจะฟาร์มไปบ้านสองหลังนั่นแหละทุกคนเขาคงไม่วิ่งฟาร์มขึ้นมาบนเขาหรอกนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะฟาร์มบนเขาแล้วก็ด้อมๆมองๆหน่อยนะครับเพื่ออ่าให้เราชัวร์นะครับว่าเขาจะขึ้นมาบนเขาหรือเปล่าก่อนที่เราจะฟาร์มหรืออะไรนะครับเดี๋ยวดูกันอ่าถ้าไม่มีคนเราก็ไปฟาร์มเลยก็ได้เนาะเพื่อแบบว่าถ้าเขาวิ่งขึ้นมาบนเขาเงี้ยเราก็ได้จะได้ใส่ล่วงเลยทีเดียวอะไรเงี้ยนะครับผมได้ <laughs> kill ฟรีอะไรประมาณนี้โอเคมาฟาร์มไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการแบบว่าอ่าทำยังไงให้แบบว่าแต้มบวกละกันนะครับเดี๋ยวเราฟาร์มไปก่อนตอนแรกอ่ะเราลงมาเราอย่าเพิ่งบวกก็ได้นะครับลงมาแบบใจเย็นๆถ้าหนีได้หนีนะครับถ้าหนีไม่ได้ก็สู้ก็ต้องสู้นะครับห้ามห้ามถอยนะระวังแบบว่ามันโดนยิงหลังฟรีอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเราเล่นถึงท้ายวงอ่ะยังไงเราได้ทำ damage แน่นอนแล้วก็ได้ยิงแน่นอนถึงไม่ได้ยิงยังไงเราก็บวกแล้วถ้าเราแบบสามารถอยู่ได้ถึงท้ายวงนะโอเคเดี๋ยวผมขอดูอีกแป๊บนึงนะครับว่าเขาจะขึ้นมาหรือเปล่าหรือว่าเขาจะไปฝั่งนู้นแล้วอืมเหมือนเขาจะฟาร์มไปบ้านสองหลังนู้นแล้วเลยนะครับโอเคมาเดี๋ยวผมจะไปลองทำไอ้สูตรนี้ดูดิทุกคนมันจะมีอยู่สูตรหนึ่งนะครับอ่าสูตรเนี่ยเนี่ยเนี่ยสูตรขึ้นตรงหินเนี่ยแล้วก็สามารถแอบตรงต้นไม้ได้ <laughs> ผมไม่รู้ว่าเขาแก้ไปหรือยังนะตอนนั้นผมไปเห็นใน TikTok มาเดี๋ยวผมลองขึ้นไปดูกันโอเคมันจะสามารถแอบได้ทุกคนอืมเหมือนเขาจะแก้ไปแล้วนะเอ้ยนี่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 เอ้ยแก้ไปแล้วมายังไม่แก้อ่ะเหมือนเขาจะแก้ไปแล้วนะครับอืมเหมือนมันจะขึ้นไม่ได้แล้วอะโอเคนะครับช่างมันเถอะเหมือนเขาจะแก้ไปแล้วแหละเดี๋ยวผมลองโดดไปดูกันอืมเนี่ยเหมือนเขาจะแก้ไปแล้วครับมันขึ้นเป็นมันแอบไม่ได้แล้วอะปกติมันสามารถแอบได้เนียนกว่าเนี้ย โอเคนะครับผมมาเดี๋ยวเราเดินเกมไปตรงอ่าบริเวณทางแยกแล้วกันเนาะ เผื่อมีคนเราจะได้แบบเออทำ damage นิดนึงนะครับตอนนี้ผมฆ่าไปศูนย์ตัวแล้วก็ อ่าเหลือสามสิบคนนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า <laughs> ผมจะฆ่าได้กี่ตัวเกมเนี้ยอ่าเดี๋ยวผมจะเริ่มเดินเกมเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมจะเดินเกมไปตรงบริเวณทางแยกนะครับแล้วก็ แล้วก็จะอ่าไล่บวกแบบว่าทำ damage สักนิดนึงแบบเราหลอยเอาอ่ะมือที่สามนะครับมักได้เปรียบเสมออ่าการเล่นโซโล่อ่ะเราพยายามถ้าเราพยายามอ่าไม่บวกศัตรูแบบตรงๆได้เราเราหลอยเอาแบบเขาบวกอะไรกันอยู่เงี้ยยังไงเราก็ได้ kill นะครับไม่ได้ kill ก็ได้ damage แล้วก็ไม่เจ็บตัวด้วยทุกคนมือที่สามมักได้เปรียบเสมอ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะมาแบบเดี๋ยวผมจะมาแบบทำให้ดูแล้วกันเนาะ โอเคเดี๋ยวขอฟาร์มของแป๊บหนึ่ง โอเคเอา เอ็กซ์ เอ็ม แปด อืมเอ้ยมี scope สี่ตรงนี้ผมไม่เอาผมเอาอักละกันนะถ้ามี scope สี่ผมเอาอักอักอัก <laughs> ลิ้นพันแล้วทุกคนผมว่า เอ็กซ์ เอ็ม แปด อ่ะมันเหมือนมันปรับมาใหม่แล้วมันกากมากทุกคนผมว่าในความรู้สึกผมนะแต่มันก็ยังยิงดีอยู่แหละแต่ผมรู้สึกว่ามันยิงยากกว่าเดิมผมเลยไม่ค่อยชอบเล่นนะครับเฮ้ยมีคนเลยว่ะทุกคนใช่ป่ะเอ้ยอันนี้รถผมยิงมั่วละนี่นี่นี่มันอยู่ตรงนี้ลากหัวเลยละกรานเรียบร้อยหัวแตกไปหนึ่ง โอเคเหมือนเขาจะ อ่าเหมือนเขาจะมีตัวอีกตัวหนึ่งอยู่ในบ้านหรือเปล่าเพราะว่าเขาแอบอยู่ตรงหินนะครับถ้าปกติแล้วถ้าไม่มีคนเขาน่าจะวิ่งเข้าไปฟาร์มนะ อ่า เราพยายามอย่าลงลงไปบวกนะครับอ่านี่ไงมีตัวเห็นปะอ่าถ้าเรายิงแบบอย่างนี้ได้ยิงฟรีได้หรือว่ายิงอย่างนี้ได้ยิงไกลได้อย่าเพิ่งลงไปบวกนะครับเพราะว่าถ้าเราลงไปบวกเรายังไม่เห็นตัวศัตรูเลยทุกคนเราอาจจะตายได้นะอ่าเราพยายามยิงไกลๆก่อนนะครับถ้าจำเป็นจริงๆค่อยไปบวกนะโอเคเพื่อเป็นการ save แต้มนะครับผม ถ้าทุกคนคิดว่าทุกคนบวกไม่ไหวหรือว่า ไม่ไหวจริงๆก็ถอยนะครับ เพราะถอยขึ้นเขาก็ได้แบบไป save แต้มนะครับผมอ่ายังไงเราได้ kill มาตัวหนึ่งแล้ว โอเคแต่ว่า เดี๋ยวผมอ่ะ <laughs> จะมางัดให้ทุกคนดูแล้วกันเพราะว่าทุกคนบอกว่าพี่ไม่เล่นบวกเลยไม่เล่นอะไรเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมางัดให้ดูแล้วกันนะครับ โอเคผมรู้แล้วนะครับว่าเขาอยู่ในบ้านเนาะ มา เดี๋ยวผมจะค่อยๆดันไปแล้วกันเพราะไอ้วอลผมมีแค่สามลูกเองทุกคน ยังไง ยังไงเอ่ย อ้าวมีคนขับรถมายิงเรียกเลยแล้วกันทุกคนใจอ่ะอือ อกข้างซ้ายในใจหรือปอดเขาตั้งไอ้วอลว่ะหลังยิงผมอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งไอ้วอลบังไปก่อน ตอนเนี้ยผมอยู่กลางวงเลยทุกคน <laughs> ทั้งหน้าทั้งหลังเลยเอาไงดีเอ่ย อ่าแต่ผมต้องเอาตัวที่ใกล้ที่สุดก่อนนะครับเพื่อเป็นการไม่โดนยิงหลังเนาะดันไปแล้วกัน อ่าต้องรีบเลยนะครับเดี๋ยวเราโดนหลังยิง โอเคมาวิ่งไป ล่อล่อล่องั้นหัวเขาไม่ออกมาเลยว่ะทุกคนเดี๋ยววิ่งหลบหลังต้นไม้ก่อนละกันไอ้ว่าหมด ยังไง มาอัปเปล่าใจอัปเปล่า <laughs> โอเคเดี๋ยวให้เขาดันมาแล้วกันนะครับเพราะว่าเขาน่าจะโดนหลังยิงอยู่เพราะว่ามันมีตัวหลังอยู่ข้างล่างนะยังไงเขาต้องดันเรามาเห็นปะเขาโดนหลังยิงโอเคตัวยิงไป มาชาร์จเลยแล้วกัน เรียบร้อยแตกไปหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะขับรถไปชาร์จไอ้ตรงบ้านหลังนั้นให้ดูเลยนะครับ โอเคมาเดี๋ยวผมจะขับรถไปชาร์จไอ้บ้านหลังนั้นให้ดูเลยนะครับ พอดีว่าเจ็บคอทุกคนพูดไม่ค่อยออก <laughs> ก่อไปได้นะครับโอเคมาเดี๋ยวผมจะชาร์จมาเลยแล้วกันเพราะว่ามันยิงผมมานานละมันละ <laughs> แต่ว่าถ้าใครชาร์จไม่สู้หรือว่ายิงไม่คมก็ไม่ต้องชาร์จก็ได้นะครับเดี๋ยวแต้มลบนะแต่ผมจะเล่นให้ดูแล้วกันเนาะโอเคหลบหลังรั้วนี่นะครับนั่ง โอเค ยิงนะครับผมแล้วก็มานั่งหลังรั้วมันจะได้ยิงไม่โดนแล้วก็สวนเรียบร้อย ชิวๆนะครับผมพยายามเล่นโซโล่เราพยายามเล่นแบบใจเย็นนิ่งๆนะครับเราไม่ต้องใจร้อนตามเกมนะถ้าเราใจร้อนตามเกมเท่าไหร่เราก็จะลบนะครับเพราะว่าโอกาสพลาดโซโล่แทบจะไม่มีเลยก็ว่าได้ทุกคน <laughs> เอาจริงมันแบบห้ามพลาดเลยอะเล่นโซโล่อะถ้าพลาดเท่ากับแต้มลบนะครับแล้วก็ตายแล้วก็แต้มลบเพราะมันมันไม่มีเพื่อนมาชุบแล้วก็ไม่มีเพื่อนแบกไง โอเคนะครับหลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะ อ้อมเข้าวงไปยังบริเวณอ่า อืมเดี๋ยวผมจะอ้อมเข้าวงไปยังบริเวณข้างหน้าผมแล้วกันที่มันมีบ้านฟาร์มอยู่ไปทางแบบทุ่งหญ้าแล้วกันเนาะ โอเคมาเดี๋ยวเราเดินเกมไปทำทางทุ่งหญ้าแล้วกัน เดี๋ยวเก็บของก่อนละกันของฟูลเลยทุกคนดูดิ ตอนนี้ผมฆ่าไปสามตัวนะครับศัตรูเหลืออยู่สิบเก้าตัวนะครับตอนนี้ก็ยังลบอยู่นะทุกคนต้องทำยังไงก็ได้ให้ถึง top สิบนะถ้าเล่นโซโล่ top สิบก็ไม่น่าจะลบแล้วแหละเหมือนมีคนเลยโอเคยิง ไม่โดนหัว มันลากไม่ขึ้นนะทุกคน <laughs> กระโดดยิงกระโดดยิงนี่คือต้องเวลาศัตรูอยู่นิ่งๆเท่านั้นนะครับถึงจะกระโดดยิงได้นะเหมือนคล้ายๆลุกนั่งอ่ะทุกคนสไตล์เดียวกันเลย ปืนที่ใช้ได้ก็มี วี เอส กับอ่า เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะที่ทำได้ scope กระโดดยิงอ่ะอ่าผมเคยสอนไว้แล้วในช่องก็ลองเข้าไปดูได้นะครับมาเดี๋ยวผมจะเอาเขาละกัน ถ้าเอาไม่ได้ก็ต้องถอยนะครับผม โอเคมา โอเคมายังไง ยังไงมาพันยาเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะดันเลยแล้วกันนะครับอืมเขาถอยอ่ะอืม โอ้กระทะล้วนๆโอเคช่างเขาครับเดี๋ยวเราปล่อยเขาไปละกันนะเดี๋ยวเราวิ่งไปดักหน้าละกัน นี่แหละทุกคนถ้าเราเล่นโซโล่นะครับถ้าสมมุติว่า สมมุติว่าเราโดนแบบเราโดนอย่างเงี้ยถ้าเราถอยได้ก็ถอยนะเพราะมันเป็นพื้นที่โล่งแต่ว่าผมสามารถเล่นได้ในบริเวณเมื่อกี้ โอเคนะครับมาเหมือนเขาจะอยู่ข้างหน้าผมแล้วกันยิงเอ้าตายเรียบร้อย อืมตอนนี้ผมยังไม่รู้นะครับว่าศัตรูยิงมาจากทางไหนเนาะ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมยังไม่รู้ว่าศัตรูยิงมาจากทางไหนอ่าถ้าเราไม่รู้นะครับว่าศัตรูยิงมาจากทางไหนเรากลัวตายหรือว่าเรากลัวโดนหลอยนะครับเดี๋ยวเราอ้อมเข้าวงเลยนะครับผมนี่ อ้อมเข้าวงข้างหลังก็ได้ทุกคนไม่ต้องกลัววงนะวงมันไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะครับ โอเคนะครับมาเดี๋ยวผมจะอ้อมเข้าวงฝั่งนี้ละกันเพราะว่าผมไม่รู้นะครับว่าศัตรูมันอยู่ทางไหนเมื่อกี้เนี่ยเพราะว่ามันยิงมันยิงมาแบบเก็บใส่เก็บเสียงอ่ะผมก็หาไม่เจอเหมือนกันถ้าผมวิ่งไปผมอาจจะตายได้นะเดี๋ยวผมขอเข้าวงทางนี้ละกันนะครับ โอเคใจเย็นๆไว้นะครับเล่นโซโล่พยายามอย่าใจร้อน พยายามเดินเกมให้ขาดแล้วก็ใจเย็นนะครับ ผมมาเล่นได้อยู่แล้วโซโล่นะครับ แต่ว่าคือเหตุผลที่ทำไมผมถึงไม่ดัน rank โซโล่แล้วก็ไม่เล่นโซโล่ใช่ไหมทุกคน คือมันเหงาทุกคนมันไม่มีเพื่อนคุย ใครมันจะ มานั่งเล่นแบบโซโล่ได้แบบทุกวันทุกวันวะทุกคนเหงาตายพอดี <laughs> โอเคนะครับสำหรับคนไหนที่เล่นชอบเล่นโซโล่หรือว่าอยากดัน rank ก็ใช้สูตรผมได้เลยนะครับ ใจเย็นๆนิ่งๆนะครับ ไม่ต้องไปลนหรือหรือว่าไม่ต้องไปแบบกลัวตามเกมนะ เวลาเราไปแคมป์อ่ะถ้าเราเจอศัตรูวิ่งมา เราพยายามอย่าชักปืนหรือว่าอย่าวิ่งนะครับ เพราะว่าศัตรูมันจะได้ยินเสียงเรานั่นเองเนาะพยายามนั่งนิ่งๆไว้อยู่เฉยๆนั่นแหละ ถ้ามันเห็นก็ชักปืนสู้แค่นั้นแหละครับ ถ้ามันไม่เห็นก็เดี๋ยวมันก็วิ่งผ่านไปเองแหละทุกคน <laughs> โอเคนะครับ มาเดี๋ยวนั่งกินเห็ดกันละกัน โอเคนะครับ มาหลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราเข้าวงได้แล้ว ให้เรานะครับหาที่เล่นก็ได้หรือว่าเราจะเดินเกมไปเล่นกลางวงก็ได้นะครับ แล้วแต่เราเนาะ มาเดี๋ยวผมจะขึ้นไปฟาร์มของบนป้อมกันละกัน ผมจะไปเล่นหาหาบริเวณเล่นที่แบบว่า คิดว่ามันสามารถยิงคนได้หรือว่าแบบว่ามันสามารถมุมมองคนได้เยอะๆนะครับ โอเคนะครับ มาเดี๋ยวผมจะวิ่งไปเรื่อยๆแล้วกัน เดี๋ยวผมจะวิ่งไปดูในโดรนก่อนนะครับ ว่ามีคนตามหลังผมมาหรือเปล่านะครับผมอ่าเพื่อเป็นการที่เราไม่โดนหลอยหลังนี่ไงเฮ้ยเหมือนเขาจะย่อให้กันเลยว่ะทุกคน อยู่ประมาณอืมบริเวณบ้านฟาร์มนะครับสองตัว เขาน่าจะย่อให้กันนะครับ อันนี้ผมเล่นโซโล่นะ ผมไม่เล่นสองหนึ่งหรือว่าเล่นคู่นะครับอ่าผมคิดว่าเขาน่าจะย่อให้กันนะ ไม่สองก็สามแล้วผมดูไม่ชัด น่าจะสองว่าเมื่อกี้ <laughs> โอเคนะครับ ถ้าใครรู้ว่ามีกี่ตัวลองคอมเมนต์หน่อยนะครับ เมื่อกี้ผมดูไม่ชัดนะครับ น่าจะสองนะผมว่า น่าจะย่อให้กันแหละครับ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกทุกคนเวลาเล่นโซโล่ต้องทำใจแล้วแหละว่าคนย่อให้กันอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็มีข้อดีนะครับ ถ้าเขาย่อให้กัน เวลาเรายิงแล้วมันไม่สามารถชุบได้ไง ก็คือตายเลย มาเหอะไอ้พวกย่อให้กันนี่ผมยังอย่างชอบเลย <laughs> โอเคนะครับ ช่างเขาเถอะเดี๋ยวเราอ่าเล่นของเราไปเลยนะครับผม โอเค แต่ว่าบางคนเจอย่อให้กันอย่างเงี้ยอะไรแบบอย่างนี้นะครับ อาจจะหัวร้อนได้นะครับผม แต่ว่าผมไม่หัวร้อนหรอก เพราะว่าผมไม่กลัวครับ <laughs> โอเคนะครับ มาเดี๋ยวผมจะเดินเกมมาบริเวณแถวนี้แล้วกัน เฮ้ย มีคนอยู่ข้างบนหัวผมเห็นปะอ่า พยายามหาที่หลบก่อนนะครับผม โอเคนะครับ นี่ผมได้ที่หลบละตรงนี้แหละ ยิงหัวเลยละกันเห็นปะอ่า ถ้าสมมุติว่าเราผมโดนสวนมาใช่ไหมผมก็สามารถวิ่งหลบในบ้านได้นะครับผม อ่า ผมก็เลยหาที่หลบแล้วค่อยยิงเนาะ เราพยายามอย่ายิง position แบบโล่งๆนะครับ เล่นโซโล่ เพราะว่าเราถ้าเราโดนสวนมาหรือว่าเราโดนลุมมาเท่ากับเรียบร้อยเลยนะทุกคน โซโล่นี่คือแบบว่ามือที่สามเยอะมาก พยายามหาที่หลบแล้วยิงนะครับ เพื่อไม่ให้ใครยิงเราได้เนาะ โอเคนะครับ แล้วก็ทำไมผมถึงตั้ง ice wall แบบไม่มีคนใช่ไหม ผมตั้งกันไว้นะครับ เพราะว่าผมมีเห็น ice wall อยู่ในศพ สามสี่ ลูกไง อ่า แล้วผมก็จะเก็บของเก็บอะไรด้วยอย่างนี้ เพื่อเป็นการแบบว่า save ตัวเองไว้ด้วยโซโล่ <laughs> ต้อง safe ที่สุดอะทุกคนเวลาเล่นโซโล่นะครับ ตอนนี้ผมฆ่าไปสี่ตัวแล้วนะครับ ศัตรูเหลืออยู่ประมาณเก้าตัว มาแล้วก็ถ้าเราวิ่งลงไปนะครับ พยายามอย่าวิ่งลงตรงนี้นะครับ ตรงเขาที่อยู่ข้างหน้าผมนะ เพราะว่าถ้าเราโดนยิงมาเราจะตั้ง ice wall ไม่ทันเลยทันทีนะครับ ให้เราวิ่งมาบริเวณโล่งๆ อ่า พื้นที่แบบนี้ เวลาโดนศัตรูยิงมาจะได้ตั้ง ice wall ได้นะครับ พอเข้าใจใช่ไหม <laughs> ที่ผมอธิบายไป โอเคนะครับ มา โอเคเฮ้ยเหมือนจะมีคนเลยว่ะ เหมือนมีคนชักปืนอยู่ข้างหลังผม สวนไปละกันอืมเข้าหัวไปมาแล้วเดี๋ยวผมจะวิ่งเข้าวงก่อนนะครับยังไงยังไงเราก็รอด โอเคแล้วก็ปาระเบิดไปละกันถึงบอกว่าเนี่ย ปาระเบิดขึ้นเขาผมว่ามันไม่ถึงแน่เลยทุกคนมันน่าจะย้อยกลับมานั่นไงนั่นไงย้อยกลับมาโดนระเบิดเขาย้อยกลับมาด้วยอ่ะตั้งไอ้วอลดันลงมาก่อน โอเคนะครับมาเดี๋ยวดักเขาเลยนะครับเขาอยู่นอกวงยังไงเขาก็เสียเปรียบเรามาลงมาเลย โอเค เรียบร้อยเขาตายแล้วทุกคน <laughs> เขาเป็นกล้องไปแล้วเขาตายวงไปแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะเลือกอ่าเดินเกมไปยังบริเวณข้างหน้าเดี๋ยวผมจะไปดูแถวแถวข้างหน้าก่อนนะครับเพราะว่าผมมี ice wall นะยังไงผมก็เล่นได้แล้ว โซโล่นะครับถ้าเขาเจาะ ice wall เรา ยังไงเขาก็โดนตี้อื่นสวนทุกคนเพราะว่าวงมันเหลือเล็กแล้ว เล่นได้เล่นได้ทุกคนมาไม่มีคนนะครับไม่เดี๋ยวผมจะไปเก็บ ice wall แล้วเอ้ยเก็บ ice wall <laughs> เดี๋ยวผมจะไปเก็บ airdrop แล้วกันนะครับพูดผิดอยู่เรื่อยเลยแล้วกันคือผมไม่ได้สอนสอนไต่ rank นานไงเหตุผลที่ทำไมผมถึงไม่ได้สอนไต่ rank นานใช่ไหม คือผมอ่ะเพิ่งไปซื้อโทรศัพท์มาทุกคนโทรศัพท์เครื่องเก่าผมอะถ้าสอนไต่ rank มันจะไม่มีเสียงในเกมไงคือผมต้องถอดหูฟังเล่นแล้วก็อัดมันถึงจะได้ยินเสียงในเกมได้ปะแล้วผมอะ เพิ่งจะมีตังค์นะครับไปซื้อโทรศัพท์มาใหม่นะครับอัดเสียงในเกมได้ด้วยแล้วก็อัดเสียงผมได้ด้วยไงครับอ่าผมก็เลยมาทำคลิปสอนไต่ rank ต่อละกันเดี๋ยวผมจะทำให้เรื่อยๆแล้วกันนะครับถ้าใครชอบก็ช่วยกันกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับ มาเดี๋ยวเก็บ airdrop ไปก่อนละกันนะครับ โอเคมามีอะไรเอ่ยไม่มีอะไรอ่านี่ไงศัตรูอยู่ข้างหน้าผมตัวหนึ่งนะยิงไปเลยทุกคนเอากดผิดจะกด scope กระโดดยิงเฉย <laughs> โอเคมายิงไปเลยนะครับ วี เอส ยังไงก็ตายหนีไปเรียบร้อยคือ วี เอส นี่เป็นปืนที่โกงมากทุกคนขอแค่ยิงเข้าตัวสัก หกเจ็ด นัดน่ะ โอกาสตายโคตรเยอะอะติดพิษแบบแรงเวอร์ทุกคนตอนนี้นะครับเหลือเหลือศัตรูอยู่ประมาณสามคนอ่าเดี๋ยวเราค่อยๆเล่นแล้วครับใจเย็นเนาะ โอเคมา เดี๋ยวผมจะ ไปเล่นบริเวณอ่าต้นไม้ข้างหน้าแล้วกันแต่ว่าผมขอด้อมๆมองๆก่อนทุกคนใจเย็นก่อนนะครับเพราะว่าขอบวงอยู่กับเรานะ อ่าเหมือนจะอยู่บริเวณนี้ตัวหนึ่งนะตรงที่ผมยิงตัวหนึ่งแล้วก็ อยู่ตรงต้นไม้ทางซ้ายมือตัวหนึ่งนะครับต้นไม้ข้างหน้าเราเลยประมาณทิศอ่าร้อยห้าตัวหนึ่งแล้วก็เหลือเราสามคนพอดีโอกาสที่จะได้ที่หนึ่งสูงมากทุกคนเกมนี้ อ่าใจเย็นนะครับอย่าเพิ่งดันแล้วกันนะครับอ่าโอเคนะครับตัวนั้นเขาดันมาแล้ว โอเคตัวนั้นเขาจะดันชาร์จกันแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะวิ่งไปเล่นบริเวณต้นไม้ข้างหน้านะเพราะว่าเขากำลังจะชาร์จกันอยู่เพราะว่าต้นไม้ข้างหน้ามันอยู่ในวงผมนะ มายังไงเราก็ได้ที่หนึ่งทุกคนวงอย่างเงี้ยผมบอกเลยที่หนึ่งชัวร์ๆโอเคมาเดี๋ยวรอเขาเดี๋ยวยังไงเขาก็ดันมาทางนี้นะครับหนีเขาหนีนะแล้วเรายิงเลยมือที่สามได้เปรียบเสมอ โอเคอัดตัวไป ตายไหมเอ่ย โอเคเรียบร้อยมาเหลือหนึ่งหนึ่งนะครับเหลือหนึ่งหนึ่งแล้วใจเย็นนะครับ โอเคเขามี ice wall เขามี ice wall เขาจะตั้งดันเข้ามานะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะตั้งดันดันไปเลยแล้วกันเพราะว่า เพราะว่าอ่าวงเหมือนจะอยู่ขอบขอบนี้นะครับโอเคมา ตั้ง ice wall ไปก่อน อืมทุกคน มือเปียกอะกระโดดไม่ติดอีกอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพอเล่นได้อยู่ อืมโดดติด ice wall <laughs> โอเคพันยาไปก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าผมใส่หูฟังอยู่ยังไงเขาวิ่งมาผมได้ยินเสียงตีนอยู่แล้ว <laughs> ไอวอลมันบังมาด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวไอวอลผมหมดละปาระเบิดไปโอ้ปาระเบิดติดอีกล้นจัดจ้าอดข้าวเท่ากับล้นจัด ยังไงยิงนั่งก่อนละกันทุกคน นั่งก่อนละกันใจเย็นนะครับมาขึ้นเลยละกันปุ๊บ อืมไม่โดนอีกไม่เป็นไรไม่เป็นไรหลบตรงนี้ก่อนนะครับมาใจเย็นก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะวิ่งกระโดดยิงเลยแล้วกันวงบีบเขาแล้วอืมเรียบร้อยที่หนึ่งหลอมๆไปนะครับผม โอเคนะครับผมก็ลองไปเล่นกันดูได้นะครับผมอาจจะไม่ถนัดแบบว่าสอนไต่แรงให้มันแบบว่าขึ้นแรงชัวร์ๆในโหมดแบบว่าไม่เล่นนอกวงอะไรอย่างงี้นะครับเพราะว่าส่วนมากการเล่นแรงนอกวงอ่ะมันสามารถขึ้นได้แรงแรงแบบได้ชัวร์ๆนะครับผมก็เลยแบบสอนแบบติดๆขัดๆนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับโอเคนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ไปครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับก็บวกมาสี่สิบสี่นะครับแรงแดง สามพันสี่สิบห้า แล้วนะครับ สามพันสองร้อยสี่สิบห้า แล้วตอนนี้โอเคนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ไปครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผม